Episode ที่ 4 พลังเยียวยาที่เกิดขึ้นได้จริง หลายคนพยายามจัดการความรู้สึกของตัวเอง ทั้งความเศร้า ความโกรธ ความผิดหวัง แต่รู้ไหมว่าบางครั้ง การเยียวยาไม่ได้เกิดจากการจัดการ แต่เกิดจากการยอมรับ เมื่อคุณอยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างไม่ผลักไส ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่โหมดปลอดภัยหรือ Safety Mode ระบบประสาทพาราซิมพาเธติกจะเปิดและเริ่มซ่อมแซมตัวเอง การเยียวยาที่แท้จริงไม่ต้องใช้คำพูดสวยหรู แค่คุณยอมรับว่าวันนี้ฉันไม่โอเค แต่ฉันก็ยังหายใจอยู่นะ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เราลองมาฟังตัวอย่างจากผู้ฝึกนะคะ ผู้หญิงวัย 40 คนหนึ่งที่สูญเสียลูกชายในอุบัติเหตุ เธอไม่มีความสุขเลยสักวัน เธอรู้สึกเศร้าตลอดเวลา และเธอเริ่มยอมรับว่าเธอไม่มีความสุข และเธอก็ไม่อยากลืมความรักต่อลูกของเธอ เธอจึงเริ่มฝึกอยู่กับตนเอง ด้วยการหายใจแบบที่เธอเป็นอย่างธรรมชาติ วันละ 5 นาที เพื่อเชื่อมต่อตัวตนภายใน และฝึกการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเอง วิธีการฝึก เธอวางมือลงบนที่หน้าอก เพื่อให้เธอได้หัดเชื่อมโยงกับร่างกายและหัวใจของเธอ หลังจากนั้น เธอจะพูดว่า แม่ขอโทษที่ช่วยลูกไม่ได้ บางครั้ง เธอก็พูดในใจโดยที่ไม่ได้เปล่งเสียง เธอร้องไห้ทุกวันในขณะที่เธอพูด 60 วันหลังจากการฝึก เธอรู้สึกว่าเริ่มยิ้มได้มากขึ้น แม้จะยังมีน้ำตาเมื่อนึกถึงลูกที่เธอรัก